วัสดีครับสมาชิก มาพบกับผมพี่เบิ้มวัวชนกันเหมือนเดิมสมาชิกนะ เรามาแลคู่ 3 ขีดวันที่ 24 นี้ ที่สนามชนโคบ้านควนธานี จังหวัดตรังสมาชิกนะ เสนอศึกวัวมันวัวดีของดีเมืองตรังสมาชิกนะ วัวคู่นี้เป็นวัวฟอร์มสดทั้งคู่สมาชิกนะ ที่น่าแลน่าติดตามมากๆ สมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชน ดูถ่ายทอดสดฟรีตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ เรามาฟังประวัติของวัวคู่นี้แบบย่อๆ กันได้เลยสมาชิกนะ โคแดงมีชัยมีสมบัตินะ นายช้างบ้านคลองมวนสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนมาสี่ห้าครั้งแล้วสมาชิกนะ ชนประเภทไปหน้ามาหลัง ใช้ปลายยอดดี ล็อกทุบต่อ ผ่ากลางแข็งแรงสมาชิกนะ ส่วนเรามาพบคู่ชนนะ ชนกับโคโหนดหลังขาวยอดเด็ดเพชรแสนเหลี่ยม นายหัวไก่ กทม. สมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนมาสองครั้งนะ วัวแรกนี่ชนะที่สนามชนโคบ้านบางกล่ำนะ ล่าสุดนี้ชนะที่สนามชนโคนครตรังสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนประเภทเลื้อยๆ พาหัวพาตัวดี เหลี่ยมดี ฝีมือครบเครื่องเลยสำหรับตัวนี้สมาชิกนะ วัวคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าแลน่าติดตามอีกหนึ่งคู่สมาชิกนะ เรามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย วันที่ 24 นี้มีคำตอบแน่นอน ที่สนามชนโคบ้านควนธานี จังหวัดตรังสมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชน ดูถ่ายทอดสดฟรีตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ หากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย ขอบคุณครับผม